อุ้ยเจอแล้ว Tesla Cyber Truck โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองโหคันเบลเลอร์เทียบกับไปคันนั้น คันนั้นดูเล็กไปเลย คันนี้ดูยาวมาก Cyber Truck นะ ดูเป็นอลูมิเนียมสุดยอดมากเลย มาแล้วครับ ดอก cherry blossom ในซานฟรานซิสโก เริ่มบานแล้วครับในช่วง ปลายเดือนกุมภาพันธ์เข้ามีนานะครับ อยู่ถนน แม็กอลิสเตอร์นะครับ พาไปดู รถ Cyber truck ของ อีลอน มัสก์นะครับ ยี่ห้อเทสล่านะครับ กำลังเห่ออยู่นะครับตอนนี้ จากมุมนี้เราจะเห็น มันจอดอยู่ เราน่าจะเข้าไปถ่ายวิดีโอได้เพราะว่ายังไม่มี ทะเบียนนะครับ ซึ่งก็คงไม่ทำให้ มีความ อันนี้กับเจ้าของรถ โอ้ดูเหลี่ยมดูอะไรเขาแบบดูสูงนะครับ เทียบกับรถคันอื่น Cybertruck คันนี้ดูสูงดูด้านหน้า มันเหมือนกับ กระจกหน้ากับ ไอ้กระบังหน้ารถเนี่ย เป็นเส้นตรงเลย เป็นเส้นตรงเลยไม่มีโค้งไม่มีอะไรเลย ล้อเขา มีฝาครอบล้อ โอ้วง ล้อนี่น่าจะใหญ่มาก โอ้เขาใช้ยี่ห้อกูดเยียนะครับ ลองอ่านดูนะครับ ใครเข้าใจว่าหมายเลขนี้มัน เบอร์อะไรยังไง เวลารถจอดสนิท กระจกก็จะ ปิดพับไว้ด้านข้าง สงสัยไปลุยมาเยอะข้างในนี่โอ้โห โอ้โห ดูพวงมาลัยเขาเหมือนกับ ไม่ใช่วงกลมนะครับ ดูพวงมาลัยเขาเหมือนไม่ใช่วงกลม โอ้โห ล้ำสมัยมาก โอ้โห ยาวมากคันนี้ ล้อหลังใหญ่ โอ้โห รถกระบะคันนี้ ยาวมากๆ อ๋อ มีเลขทะเบียน เดี๋ยว อ๋อ มันเป็นของ ยังเป็นของบริษัทอยู่ เพราะว่า ทะเบียนรถเป็น MFG ย่อมาจาก Manufacturer โอ้ ดู อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ของคนนะครับ มันเป็นของบริษัท เอามา test drive อยู่นะครับ เนี่ยใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับ Ford F150 น่าจะบรรทุกของได้เยอะมาก ว่าถ่ายได้สบายเลยครับ ไม่มีปัญหา เพราะมันเป็นรถบริษัทนะครับ ไม่ใช่รถของ คน ขับทั่วไปนะครับ แถมไม่ใช้น้ำมันด้วย ใช้ electric น่าจะดีกว่ารถไฟฟ้าในตลาด เป็นทวีคูณเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้ขายรถไฟฟ้านะครับ Tesla มันขายเทคโนโลยี เหมือนกับแบบตลาดทั่วไปเราจะมีรถไฟฟ้าก็จริงนะครับ แต่เทคโนโลยีมันไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับกับ Tesla Tesla นี่เป็นเหมือนกับรถกึ่งที่ขับเคลื่อนด้วยตนเองได้ด้วย คือถ้าเราซื้อแพ็กเกจซื้อโปรแกรม จากบริษัทนะครับ แล้วบันทึกเส้นทางเขาก็จะพาเรา ขับไปเลย เขาขายเทคโนโลยีนะครับ บริษัท Tesla ดู นี่เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ปกติเราจะเห็นแวบๆแวบๆนี่เอามาถ่ายเลยนะครับในช่องนี้ ด้านหลัง จะเห็น City Hall นะครับของซานฟรานซิสโก รอบ 360 องศา เอาให้ จุใจสะใจไปเลย ขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามรับชม เราจะถ่ายทำด้วยตนเองนะครับ โอ้ นี่นี่นี่ มาดูที่ปัดน้ำฝนเขาโอ้โห เอาไว้ด้านข้างเลยที่ปัดน้ำฝน เนี่ย เวลาเข้าไปใกล้รถมันจะอันนี้ ขอบคุณนะครับ โอ้เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ครับสวัสดี